นี่คือสภาพหน้าบ้านเช้านี้ ขออนุญาตถอยหลัง นี่คือสภาพหน้าบ้านเช้านี้ เช้านี้ที่หน้าแล้ง แล้งมาก ไม้เหี่ยว ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ย มีหมามานอนเฝ้าอยู่หนึ่งตัว ต้นไชยา ต้นนางกวัก เหี่ยวค่ะ รดน้ำไว้นิดหน่อยแล้วก็ปรับปรุงไปแล้วบ้าง แต่วันนี้เดี๋ยวจะปรับปรุงอีก จะ ถ่ายสภาพดั้งเดิมไว้ก่อน นะคะ เดี๋ยวจะใส่ปุ๋ยนางกวัก ใส่ปุ๋ยไส้เดือน สภาพหน้าบ้านเช้านี้ ดูไว้ก่อน ก่อนจะใส่ปุ๋ยไส้เดือนดูซิมันเป็นยังไง นะคะ ต้นไชยา เป็นร่มเงาที่ดีเลยค่ะ หน้าบ้านเนี่ยกองฝุ่น แล้วก็พอดีหน้าบ้านเป็นหน้าบ้านหน้าของหมู่บ้าน ก็จะแบบฝุ่นเยอะมากนะคะปลูกต้นไชยาไว้ ให้มันกรองฝุ่นเราไม่ต้องใช้ม่านเราใช้ม่านธรรมชาติ เต๊ะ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 ผ่านศึก ป๊อปปี้อยู่ไหน ป๊อปปี้ออกป๊อปปี้ดูไม่ได้เพราะป๊อปปี้ติดอุปกรณ์ อยู่นี่แหละค่ะโอ้ไหนสวัสดีย่าดิ สวัสดีย่าก่อน ขอมือไอ้เหยาอันนี้นะมือละ ขอมือป๊อปปี้มือนะ ขอมือป๊อปปี้ก่อนอะจอยเก่งมากลูกเก่งมาก เล่นกับน้องหมาบ้างแล้วอยากจะเริ่มทำงานจะ กวาดหน้าบ้านนิดหน่อย ให้สภาพมันดูดีขึ้น แต่ก็คงไม่ตัดกิ่งไม้มากเพราะว่า เสียดายค่ะเอาไว้กรองฝุ่นเนาะ หญ้าก็มันมีหญ้าอยู่ กอง มีหลายต้นเหมือนกันเพราะข้างๆบ้านเราช่วยกันปลูก ไว้ให้หมากินเนาะ เป็นยาเป็นสมุนไพร ใช้ธรรมชาติบำบัดนี่ ใช้ธรรมชาติบำบัด ถ่ายไว้ก่อน ต้นหญ้าเราก็จะไม่ค่อยทิ้งแล้วค่ะ นะคะ นี่ มีกระบองเพชร นี่ตรงนี้มีสะเดาด้วยค่ะ มีสะเดาไว้ปลูกไว้ กินได้ มี อันนี้ต้นไม้ต้องทนแดดเพราะแดดส่องหน้าบ้าน อันนี้เป็น ลิ้นมังกร สารพัดสี ตาม นะคะเอาเช้านี้ประมาณนี้ก่อนจะได้รู้ว่า อ๋อมันเป็นแบบนี้เดี๋ยวเราจะรดน้ำ ใส่ปุ๋ยไส้เดือน นะคะแล้วก็ ตัดแต่งนิดหน่อย แล้วก็จะตามอัปเดตต่อไปว่า มันจะเป็นยังไงนะนี่สูงมากเลยค่ะ พยายามจะไม่ตัดออกอะ ให้มันเป็นม่านนะคะให้มันเป็นม่านธรรมชาติค่ะ โอเคนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะไปบ้านใครช้าหน่อยก็อย่าว่ากันแต่ไปทุกบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ